กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมวรกรรายงานตัวครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวกฎแห่งกรรมมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เดี๋ยวลองมารับฟังกันดูนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณน้อง ปัจจุบันเธอก็อายุ 45 ปีแล้ว คุณน้องได้เล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน คุณน้องได้สมรสกับทหารนายหนึ่ง มีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายตามอัตภาพ ใช้ชีวิตไม่หวือหวา อยู่แบบพอมีพอกิน จนกระทั่งปีพ.ศ. 2560 สามีของคุณน้องได้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนจนเสียชีวิตลง สร้างความเสียใจให้กับคุณน้องเป็นอย่างมาก เพราะขาดเสาหลักโดยมิทันได้ตั้งตัว อีกทั้งเงินฌาปนกิจต่างๆ ทางญาติพ่อแม่ฝ่ายสามีก็เอาไปหมด เนื่องจากน้องไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับสามี อีกทั้งยังไม่มีลูกด้วยกันอีกด้วย เธอจึงไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้เลย เธอจึงเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน หลังจากเสร็จพิธีศพ และเริ่มใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตามลำพัง จนกระทั่งต้นปีพ.ศ. 2562 เธอได้กลับไปที่บ้านแม่ของเธอ พร้อมกับชายสูงวัย อายุราว 60 ปีคนหนึ่ง น้องได้บอกคนที่บ้านของเธอว่า ชายคนนี้คือสามีใหม่ของเธอ ซึ่งในอดีต ชายคนนี้มีอาชีพรับราชการทหาร และก็เป็นที่แน่นอนว่า ชายผู้นี้ย่อมจะมีครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งน้องได้แย่งชายคนนี้มาจากภรรยาเดิมของเขานั่นเอง ชีวิตรักรอบสองของคุณน้องครั้งนี้กระท่อนกระแท่นมาก จากคนที่ไม่เคยมีหนี้สิน กลายเป็นมีหนี้สินกับญาติพี่น้องของตัวเอง แต่งงานใหม่ได้ไม่ถึงปี ก็มีหนี้สินไปแล้ว 3-4 แสนบาท กลายเป็นคนที่ญาติพี่น้องเริ่มระอา เหตุที่ทำให้คุณน้องต้องมีหนี้สิน ก็เพราะว่าสามีใหม่ของคุณน้อง เป็นคนไม่เอาการเอางาน ทำอะไรก็ท่าดีทีเหลว ทำไปทำมาแล้วก็เลิก กลายเป็นคุณน้องเองที่ต้องทำมาหากินหาเลี้ยงสามี เมื่อเงินทองไม่พอใช้ ก็จึงได้ไปหยิบยืมจากญาติพี่น้อง กลายเป็นคนสาวหาเลี้ยงคนแก่เสียอย่างนั้น จน1 ปีผ่านไป น้องได้ผิดนัดเรื่องเงินกับญาติหลายคน จนเข้าหน้ากันไม่ติด ส่วนสามีใหม่ของน้อง ก็ไม่ได้คิดจะช่วยเหลือหรือชดใช้อะไรเลย เนื่องจากเขาคิดว่า เขาไม่ได้เป็นคนหยิบยืม จนท้ายที่สุด น้องต้องขายที่ดิน ซึ่งเป็นมรดกของพ่อแม่ ได้เงินมาทั้งหมด 700,000 บาท จึงได้นำเงินไปใช้หนี้จนเสร็จสรรพ หลังจากใช้หนี้ญาติพี่น้องของเธอหมดแล้ว เธอจึงพาสามีของเธอไปหาที่อยู่ใหม่ โดยไปปลูกบ้านหลังเล็กๆ อยู่ที่ริมคลองท้ายสวน ระยะทางก็ห่างจากบ้านหลังเดิมไกลลิบ ในสายตาของญาติพี่น้องของคุณน้อง ทุกคนก็ต่างเห็นตรงกันว่า ตลอดเวลาที่สองคนนี้แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกัน น้องเป็นฝ่ายที่อุ้มชูดูแลชายสูงวัยคนนี้มาโดยตลอด ทั้งเงินทองที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน งานบ้าน และทุกๆสิ่งอย่าง น้องจะเป็นคนทำทั้งหมด โดยที่สามีของเธอไม่ช่วยอะไรเลย ทางญาติพี่น้องของน้องก็เคยถามว่า สามีของเขาเป็นอดีตข้าราชการไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วข้าราชการหลังจากเกษียณอายุก็จะต้องได้เงินบำนาญ สามีของน้องไม่เอาออกมาช่วยเหลือบ้างเหรอ ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่า เงินบำนาญที่จะได้รับในทุกๆเดือน ภรรยาเก่าของเขาเป็นคนยึดเอาไว้ โดยภรรยาเก่าของเขาเป็นคนยื่นข้อตกลงกับน้อง ว่าถ้าอยากได้ผู้ชายคนนี้มากนัก ก็เอาไปแต่ตัวละกัน เงินบำนาญที่จะได้รับในทุกๆเดือน เธอจะเป็นคนรับแทน กระทั่งปลายปีพ.ศ. 2562 เพื่อนของน้องคนหนึ่งได้เดินทางไปเยี่ยม เพื่อนของน้องก็ต้องพบว่าร่างกายของเธอดูทรุดโทรมลงไปมาก ส่วนสามีของน้อง วันๆก็เอาแต่กินยาดอง เมื่อเมาได้ที่ก็ออกไปหาปลาตามคลองแถวนั้น ดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆเท่านั้นเอง และเมื่อเดินมาที่หลังบ้าน เพื่อนของน้องก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าที่หลังบ้าน มีงูเห่านับ10ตัว ถูกขังอยู่ในกรง แต่ละตัวก็ตัวเขื่องๆทั้งนั้น น้องจึงได้เดินไปกระซิบบอกกับเพื่อนของเธอว่า สามีของเธอเป็นนักล่างูเห่าตัวฉกาจ หลังจากที่เพื่อนของน้องคลายจากความตกใจแล้ว ก็ได้คุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ซึ่งน้องก็เล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง โดยไม่ปิดบังเลย หลังจากที่เพื่อนของน้องได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เพื่อนของน้องก็เลยบอกน้องว่าทำไมถึงไม่เลิกกับเขาให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไป มาทนให้เขากดขี่ข่มเหงอยู่ทำไมล่ะ น้องจึงกระซิบตอบเพื่อนกลับไปว่า เขาขู่ทุกวัน ถ้าหากเลิกกับเขาหรือไม่ตามใจเขา ขัดใจเขามากๆเขาจะปล่อยงูให้รุมกัดให้ตาย และยังกระซิบต่ออีกว่า สามีของเธอ เลี้ยงผี อย่างเช่นกุมารทองและโหงพราย โดยน้องเคยแอบสังเกตอยู่ และเห็นเขาเรียกให้กินข้าวทุกวัน และถ้าใครพูดถึงเขา จะทั้งดีหรือไม่ดีเขาจะรู้ทั้งหมด เพราะเขามีพรายกระซิบคอยบอกอยู่ ใครก็โกหกเขาไม่ได้ ทำให้เพื่อนของน้องถึงบางอ้อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะคนภายนอกที่ได้เห็น ก็คงจะคิดไม่ต่างกับเพื่อนของน้อง ว่าเหตุใด ผู้หญิงที่สวย และรูปร่างดี แถมอายุก็ยังน้อย แต่กลับต้องมาดูแลชายแก่ตั้งแต่หัวจรดเท้า ในตอนนี้ เพื่อนของน้องยังแอบคิดว่า น้องอาจจะโดนเขาทำเสน่ห์ใส่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ดูน้องจะเกรงกลัวสามีอย่างเห็นได้ชัด เวลาที่สามีเรียกหา ก็ต้องขานรับจ้าจ๋าทันที หลังจากที่ได้คุยกันสักพักหนึ่ง เพื่อนของน้อง ก็ได้ไปคุยกับสามีของน้องบ้าง คุยกันเรื่องความเป็นอยู่ทั่วๆไปพักหนึ่ง สามีของน้อง ก็ได้เล่าถึงการจับงูเห่าของเขา โดยเล่าว่า ผู้จับ ต้องมีคาถากำกับก่อนจับงู เป็นคาถาที่ท่องไว้ป้องกันพิษของสัตว์ร้าย ส่วนงูที่จับมาได้ ก็จะมีคนจากจังหวัดปทุมธานีมารับซื้ออีกทีหนึ่ง หลังจากที่คุยกันได้สักพักหนึ่ง สามีของน้อง ก็ได้ยื่นยาดองผสมดีงูมาให้เพื่อนของน้องลองชิม และบอกว่ามันจะช่วยให้เลือดลมสูบฉีดได้ดี น้องจึงรีบพยักหน้าและส่ายหัวให้กับเพื่อน เหมือนให้รีบปฏิเสธไป และทันใดนั้น ก็มีเสียงสามีของน้องพูดขึ้นว่า อีน้อง มึงไม่ต้องมาสอพรอเลย กูไม่ทำเสน่ห์ให้เพื่อนมึงกินหรอก ยาดองโหลเนี่ย กูก็กินของกูอยู่ทุกวัน เพื่อนของน้องถึงกับตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังคิดในใจว่า สิ่งที่เห็น มันไม่เหมือนกับเป็นสามีภรรยาเลย มันเหมือนเป็นนายกับทาสเสียมากกว่า และในบ่ายวันนั้น ก่อนที่เพื่อนของน้องจะเดินทางกลับ สามีของน้องก็ได้กระทำการฆ่างูตามใบสั่งที่มีคนโทรมาสั่งทางโทรศัพท์ โดยผู้ที่โทรมาสั่งได้สั่งไว้ว่า ให้ตัดหัวงู และถลกหนัง ทำให้พร้อมที่จะผัดเผ็ดได้เลย เพื่อนของน้องเกิดความสนใจก็เลยไปยืนดู สามีของน้อง คว้าจับงูเห่าอย่างคล่องแคล่ว ก่อนที่จะรีดพิษของมันออก และก็พูดว่า รีดพิษงูออกแล้ว พิษมันก็ยังไม่หมด ต้องตัดหัวมันทิ้งทั้งที่ยังเป็นๆเนี่ยแหละ จากนั้นเขาก็กดคอและลำตัวของงูลงที่พื้น โดยมีน้อง เป็นคนถือมีดสปาต้ารออยู่ตรงหน้า และน้องก็ได้ฟันฉับลงที่คอของงู เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากที่งูถูกตัดคอไปแล้ว มันก็ยังอ้าปากและดิ้นอยู่ ก่อนที่ดวงตาของมันจะถลน และลอยค้างอยู่อย่างนั้น ส่วนลำตัวของมันก็ยังเลื้อยไปได้อีกหลายเมตรเลยทีเดียว จิตกับร่างมันยังไม่แยกจากกัน สามีของน้องพูดขึ้น ก่อนที่จะเล่าให้ฟังอีกว่า งูบางตัวที่แรงอาฆาตของมันหนักหน่วง ถึงกับตามทวงความแค้น มาในร่างของงูผีก็เคยมีให้เห็น แต่ตัวของเขาเองน่ะไม่กลัวหรอก เพราะเขาเป็นคนมีครูบาอาจารย์ เลี้ยงผีด้วย งูแค่เนี้ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก อย่างดีก็แค่เลื้อยมาหลอกให้ตกใจ ทำอะไรผมไม่ได้จะฉกก็ฉกไม่ได้ พูดแล้วก็ขำ สามีของน้องพูดพร้อมทั้งหัวเราะ จากนั้นเขาก็ใช้ตะขอเกี่ยวตัวงู แล้วเอาไปจุ่มน้ำร้อน 2-3 รอบ ก่อนจะรีบเอาขึ้นมา แล้วก็เอาไปแขวนเพื่อถลกหนัง จากนั้นเขาก็เอามีดกรีดช่วงท้องของงูเพื่อเอาเครื่องในและของเสียออก ก่อนที่จะนำลงไปล้างในกระมังอีกรอบหนึ่ง เป็นอันเสร็จพิธีการ สามีของน้อง ได้เล่าต่ออีกว่า วิธีการทำงูของเขายังมีอีกหลายวิธี แล้วแต่ความชอบของลูกค้าว่าอยากได้แบบไหน การฆ่าของเขาบางครั้ง จะต้องทุบงูให้กระดูกแตกเสียก่อน ก่อนที่จะนำมันมาตัดคอและถลกหนัง เพราะว่าเนื้อมันจะหวานและอร่อยกว่า เพื่อนของน้องได้ฟัง แล้วก็ได้แต่ปรงอยู่ในใจ เพราะเพื่อนของน้องเป็นคนที่เชื่อเรื่องเวรกรรมมาก ขึ้นชื่อว่าเบียดเบียนสัตว์ ถึงงูจะเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายกัดแล้วตายก็เถอะ แต่มันก็มีชีวิตจิตใจรักตัวกลัวตายเช่นกัน หลังจากวันนั้น เพื่อนของน้องก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยมน้องอีก และก็ไม่ได้ข่าวคราวของน้องอีกเลย จนวันหนึ่ง ก็ได้ไปพบกับญาติของน้อง ก็เลยได้ไต่ถามถึงน้องบ้างว่าเป็นยังไงในตอนนี้ ญาติของน้องก็พากันส่ายหัวแสดงสีหน้าระอาใจ พร้อมกับบ่นว่า น้องมันทำตัวของมันเอง หลังจากสามีคนแรกตาย ก็ทำตัวไม่ดี เที่ยวเตร่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ก็เลยได้คนที่ไม่ดีมาเป็นคู่ชีวิต ถือว่าศีลเสมอกัน เป็นเวรเป็นกรรมของมันเองนั่นแหละ จนกระทั่งต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อนของน้องก็ได้รับข่าวร้ายว่า น้องและสามี ขับรถไปพลิกคว่ำตกเหวที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี จากเหตุการณ์นี้ น้องคอหักเสียชีวิตตายคาที่ โดยที่ลำตัวนั้นไม่มีบาดแผลใดๆทั้งสิ้น ส่วนสามีของน้อง กระดูกหักแหลกเหลวแทบจะทุกชิ้นทุกส่วนของร่างกาย แต่เขากลับไม่ตาย บนเตียงนอนที่เขารักษาตัว มีลวดสลิงชักรอกให้เห็นระโยงระยาง ดูแล้วน่าเวทนายิ่งนัก สภาพของเขาในตอนนั้น ช่างไม่ต่างกับงูที่เขาเคยแขวนแล้วถลกหนัง ก่อนจะใช้ไม้ตีพริกทุบลงไปที่กระดูกสันหลังของงู เวรกรรมนั้นไม่หนีไปไหนเลยจริงๆในช่วงนั้น ก็จะมีภรรยาเก่าของเขา มาดูแลบ้างเป็นครั้งคราว จนพยาบาลที่โรงพยาบาลต้องคอยโทรตาม เพราะว่าเห็นญาติหายไปนานมาก และทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่า ผู้ป่วย จะเป็นคนป่วยติดเตียงไปทั้งชีวิต เพราะกระดูกแขนขา และกระดูกสันหลังหักไปหลายส่วน แต่ที่ไม่เสียชีวิตก็เพราะว่า กระดูกไม่ได้ทิ่มแทงจุดสำคัญ และอีกอย่าง เขาเป็นอดีตทหาร ก็เลยมีร่างกายที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่ การมีชีวิตอยู่ต่อไปของเขา คงจะหาความสุขไม่ได้หลังจากนี้ เพราะขนาดช่วงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ญาติพี่น้อง ลูกเมีย ก็ยังไม่คิดจะมาดูแลเอาใจใส่ ดีไม่ดี อาจจะถูกทิ้งขว้างเป็นผู้ป่วยอนาถาไว้ในโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นไปได้ เปรียบเช่นคำกล่าวว่า จิตใจคน ยากแท้จะหยั่งถึง ยิ่งในการดำเนินชีวิตตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาของเขา เขาไม่เคยเป็นผู้ให้ ก็ยาก ที่จะเป็นผู้รับในเวลาต่อมา เวรกรรมมีจริง ผู้ใดทำสิ่งใดไว้ ก็ย่อมจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน ทำดีได้ดี ทำชั่ว ก็ย่อมจะได้ชั่ว ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ หมั่นทำดีกันนะครับ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทน ใครมีเรื่องราวกฎแห่งกรรม ก็คอมเมนต์เล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ มีเรื่องอะไรอยากให้ผมนำมาเล่าอีก ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ